ข้าแต่พระอุปราช ช่วยข้าพระองค์ด้วยพระเจ้าค่ะ
เราจะให้ความยุติธรรมแก่ท่านเอง คดีวันนี้เป็นอันจบสิ้น นายมาริโอเป็นฝ่ายชนะคดี เลิกศาล
ข้าแต่พระองค์ พระอุปราชจันทกุมารทำการวินิจฉัยคดีความและทรงตัดสินโดยยุติธรรมพระเจ้าค่ะ
พ่อจะมอบหน้าที่ตัดสินคดีความให้แก่เจ้าแต่เพียงผู้เดียว
อันว่ามนุษย์นั้นทำบุญ ให้ทาน และฆ่าบุคคลที่ไม่ควรฆ่า จึงจะได้ไปสู่สวรรค์พระเจ้าค่ะ จันทกุมาร พิธีบูชายัญได้ถูกกำหนดขึ้นแล้ว ท่านไม่มีทางรอดไปได้แน่
ข้าแต่พระสวามี ถ้าพระองค์ฆ่าพระจันทกุมาร แลพระสุริยกุมารลง ชีวิตหม่อมฉันคงต้องแตกสลายเป็นแน่แท้
ด้วยเดชะในการกล่าวคำสัตย์ ขอให้สวามีจงเป็นผู้ที่ศัตรูเอาชนะมิได้